สวัสดีครับพ่อแม่น้องพบกับช่องน้องเนสพาลุยเช่นเคยนะครับพ่อแม่น้อง วันนี้ครับเราสิมาแก้มือหมองนี่ แล้วก็ผมก็ใส่แล้วข้างหน้าอยู่พุ่นครับแล้วก็อยู่กำแพงพุ่นครับพ่อแม่น้องไกลๆพุ่นละ ครับแล้วผมจะมาแก้มือนี่นะครับเด้อ เอาก็มาลุ้นหาลุ้นกันมือแรงครับผม ผมได้ใส่ก่อน ก่อนแล้วครับพ่อแม่น้อง มันหลายโพดครับ นี่ครับเหลือซ้ำนี่แหละครับบ่วงผมก็ กับแปะสองร้อยคือเก่าครับพ่อแม่น้อง จังไหนกับผมเดี๋ยว ผมมาแรงกับจังเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ ยันพี่น้องหนาเบื่อครับมันหลายโพด ผมแก้มือตรงนี้แหละครับหมอนบ่ออกมาเมื่อคืนนี่ครับไปครับไป สวัสดีครับพ่อแม่น้องสวัสดียามแรงครับบานนี่เขากันให้ได้เวลาอันสมควรเลยนะครับเราจะลงยามบวงครับพ่อแม่น้องไปครับไป ไม่ต้องว่าหลายใหญ่ห้างหรอกครับ สิมากันบ่นะครับเนาะมาลุ้นมาเบิ่งกันครับ ใช่ละ โอ้นี่ ครับล้างแรกเขาครับพ่อแม่น้อง มิดอิงติ่งครับ ไปครับไป เบิ่งอีก สิมานบอนออกออกแล้วบ่เนาะ
โอ้ยอ้วนขึ้นแล้วรุ่นกูรูดเสื้อนี้ไม่ได้เลยแต่ก่อนรูดได้
นี่ครับล้างที่สองผมผมนอนใส่ ไปครับไปเบิ่งอีก เบิ่งนำกันเรื่อยๆครับพ่อแม่น้อง ใช่ละลักบวง โหนี่ ผมนอนใส่ล้างนี่ครับ ครับหูมันอยู่นี่เด้อครับเด้อนี่ หูมันครับ ไปไปนอกไป ครับไปนอก นี่ครับทางมันออกทางเขาหูมันครับผมใส่สามทางเลยนะครับนี่ นี่สองครับนี่อันหนึ่ง นี่ครับ เป็นสามทางนะครับพี่น้อง ไปครับไปไปเบิ่งกันอีกบ่ถือครับ นี่ครับมันมาขุดอยู่ครับพี่น้องนี่ มันมาขุดเมื่อคืนนี่ครับนี่ ผมมาใส่อยู่สองหลังมันหักบ่ถือหรอกผมใส่อยู่ป่านี่ครับนี่ นี่ผมใส่ป่าเขาอัน หมอมันหกหกนี่ครับพี่น้องไป เบิ่งรุ่นกันครับ นี่ครับหูมันพี่น้อง นี่ครับหูมัน แป้นเต๋อๆจะได้ครับหูมันพี่น้อง นี่ผมใส่ไว้นี่ นี่ครับ บ่ถือครับเนาะพี่น้องไป เข้ากะ รุ่นเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับหลังที่สองผม นี่ใส่ไปนี่ บ่ถือเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับปะ รุ่นน้ำกันเรื่อยๆนะครับ มันพันออกบ่ครับนี่นี่เด้ แต่ก็เป็นตาถือกอยู่ครับพ่อแม่น้อง ทางมันแปลนโอ้ผู้ครับหนูหนูหนู ผู้ไปเลย โอ้หนูครับพ่อแม่น้องผู้หูมันอยู่ผู้ มันหัวมันกำลังสิออกมาครับพงยานนี่ โอ้ใจะเย็นเถอะครับจักหน่อยก็ถือครับพ่อแม่น้องกลับมาก็ถือแล้วนี่ ขออนุญาตนะครับเด้อป้าเอา มันหนีซะก่อนครับ พยายามหลังอื่นต่อนะครับเนาะ ผมก็มากับเมียคือเก่าแล้วครับคือเก่าคือเดิมแล้วครับพ่อแม่น้องไปครับไป ครับพ่อแม่น้องก็มาฮอดอีกไม้หนึงเป็นไม้ข้างหน้านะครับนี่ ครับผมเบิ่งเห็นมันขุดมันหยังอยู่ครับพ่อแม่น้อง แต่ว่าตัวมันเสือด บ่ฮู้ว่าสิมีมีน่ะมีแน่นอนครับพ่อแม่น้อง แต่เราก็บ่ฮู้ว่าเขาสิถือบ่เนาะครับเนาะ ไปครับไป ไปลุ้นนำกันครับ จังไหนก็ได้ นี่ครับ บ่ถือทางมันเขาตัดหญ้าลงครับพ่อแม่น้องเขาอันนั้นหัว เขาฟังหัวเขาเจ้าตัดหญ้าลงหมด ก็เลยแปลนเนี่ยครับมันก็มีทางแล่นอยู่ครับพ่อแม่น้อง ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันครับ เสียงหยังนะครับว่ากัน เสียงกัดหญ้าบ่เกิดเกิด ครับหลังหนึ่งใส่ปากหูนะครับพ่อแม่น้อง ครับปะเบิ่งนำกันไปลุ้นนำกันนะครับ ครับพ่อแม่น้องผมใส่สองฝั่งนะครับเด้อ ผู้ครับหูมัน ในผู้ ครับปะ ลุ้นไปเบิ่งกันครับ มันพันออกบ่ครับเรื่องนี้เลย มีจีรีจีรีอยู่ครับ ลุ้นไปเบิ่งกันครับพ่อแม่น้อง ครับพ่อแม่น้อง นี่ก็เป็นอีกไม้หนึ่งครับ หลายไม้หลายหม่องครับพ่อแม่น้องเลยสเต็ปวันวันทูนะครับพ่อแม่น้องหนึ่งสองนะครับ ครับรุ่นเบิ้งไม้นี่กับมือว่านนี่ใส่แล้วครับบ่ออกครับ ว่าหนูน่ะมีบ่มีครับพ่อแม่น้อง มันขุดขวยใหม่ๆเลยครับ หนูน่ะมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพ่อแม่น้อง ขุดขวยใหม่ๆเลย แต่ผมไม่ได้ใส่ปากหูแล้วผมเปลี่ยนเป็นใส่ ตามทางนะครับ นี่หูมัน นี่เด้อครับนะ ขุดเข้าไป ดึงหญ้าดึงหยังเข้าไปอยู่ครับพ่อแม่น้อง นี่ครับหูมัน นี่ครับล้างหนึ่งผม มิดอิงติ่งครับพี่น้อง คือเก่าครับ คือเก่านี่มีสองอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเก่านี่ คือเก่าหมานกับคือเก่าบ่หมานครับ อันคือเก่าหมานนี่เออโอเคครับพี่น้อง นี่คือเก่าบ่หมานนี่เด้อโอ้ย อุกอยู่ผมก็ได้ ครับปะเบิ่งนำกัน สเต็ปกับวันทูครับพ่อแม่น้องเอ้ยสเต็ปการใส่ก็ได้ ของละล้างสองล้างไปหั่นละครับ จังไหนเนาะครับเนาะมันก็ใกล้สิเบิดฤดูกาลล่าแล้วครับพ่อแม่น้องเอ้ย เป็นจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวผมสิรายงานพ่อแม่พี่น้องนำกันนะครับเนาะ คันมันเบิดคักๆก็ไปใส่ ร้อยสองร้อยล้างบ่ได้จักตัวจังสิผมก็สิห่วย บ่ว่าแต่เบิดฤดูกาลแล้วครับรุ่นนี้ บ่วงก็พอเอาพอเอาแต่ลักไว้แล้วครับไว้ปีหน้าเลย นี่ครับ บ่ถือครับพี่น้องห้องผสมห้องบ่อิหยัง โอ้ยอิหยังล่ะ นี่ครับอันนี้เนี่ยควายอันนี้นั่น ควายนี่นั่นเห็นฮอดนั่นมันครับเห็นฮอดห้อยหางลงมันขวัดขึ้นมาแล้วมันไต่ มันคานลงไปคืนนะครับนี่ผมใส่ไว้นี่ มิดอิงติ้งครับคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ยอุกอ่างเอาดิ เหลียวเลียงบ่เนาะ ผมใส่ไว้นี่อีกบวง นี่ครับ อิงติ้ง คือเก่าครับ อิงติ้งครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นน้ำกันอีก จังไดกับพ่อแม่พี่น้องกัน อยู่น้ำผมคือเก่าละลุ้นน้ำกันคือเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ครับไปถือบ่ถือกันได้ ครับพ่อแม่น้องบ่ออก เออคันว่าอัน เห็นว่าบ่มีหนูเอ้ยสิทางเก่าๆไปจั่งซั้นผมก็สิบ่ว่าจั่งใดดอกครับเนาะ อันนี้บัดขุดใหม่ๆนึงห้อยหางลากเข้าอันฮู้กะ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ เมื่อวานนี่ผมมาใส่น่ะ ผัดบ่ออกซ้ำ แนวใดซั่นดอกครับผมก็เลยว่าจั่งซี้ โอ้ยเพิ่นก็สิหนาวตัวเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิหนาวฝนตกลิ้นเนาะครับเนาะบ่ว่าแต่หนูนะครับคนก็คือกันครับ แต่บ่มีเวียกมีมีงานหยังก็ ไปนอนกอดหมอนข้างห่มผ้าห่มพุ่นแหล้วเนาะครับพ่อแม่น้องเนาะ ครับปะเฮาก็ไปรุ่นอีกหมายหนึงครับ หมายข้างสาครับบัดนี้ ปะครับปะแล้วจังสิวนกลับไปยามมันมองมันสิกำลังสิออกมาเนาะมึงย่านนะครับเนาะพ่อแม่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นก็บ่เปิดไฟดอกครับมื้อนี้ทางหลวงเพิ่น บ่เปิดไฟมื้อนี้ค่อนข้างสิมืดนะครับเด้อ ครับปะ นี่ครับพ่อแม่น้อง เป็นไม้หนองสระนะครับเด้อนี่หนองสระใกล้เฮือนเพิ่นนี่แหละเพิ่นบ่ใส่ไหมครับผมเห็นลายมือแหละผมไปส่งลูก ผมก็เลยมาใส่ลองเบิ่งครับบ่ฮู้ว่าสิได้ตัวบ่ครับพ่อแม่น้อง ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ใช่ล่ะ นี่ล้างที่หนึ่งผมครับพ่อแม่น้อง อิงติ่งคือเก่าครับ ครับล้างที่สอง มีอิงติ่งคือเก่าครับพ่อแม่น้อง เบิ่งอันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่องเบิ่งไม้ หมองอันนี้ก่อนครับ เป็นหอยตัวเตียนตัวเตียน นี่หยังคือมีเสียงห้อง เอียด เอียดปานนูนห้องครับ ไปไปเอาเขาไปเบิ่งรถไปรุ่นรถ ฟังเสียงอยู่นี่สิบ่ได้หยังนะครับ ครับหูมันล่ะ ขุดใหม่ๆเลยครับพ่อแม่น้องนี่ นี่ ผมก็เลยมาใส่นะอยู่ข้างสระอันนั้นแห้งเลยครับเป็น คุยไผคุยมันอยู่ครับ แต่บ่แม่นหนูฮูนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมก็ใส่มัน มีอิงติ่งคือเก่าครับ นี่ครับพ่อแม่น้อง ผมนอนรักเอียงนะครับรักเอียง มันไม่รักตรงนะครับเด้อ มันดินแข็งครับ ไปครับไปเล่นบ่ ใช่ล่ะ โอ้นี่ครับพ่อแม่น้อง นี่รักบวงผมเหลือหนึ่งดวงในครับ บ่น่าสิเห็นนะครับนี่ โอ้ โอ้ซื่อๆอยู่ครับพ่อแม่น้องคือเก่าผู้ นี่ครับรักบวงเด้อนี่ ซื่อๆอยู่ครับพ่อแม่น้องไป ลงหมวกใหม่ว่างผมมาใส่แล้วมันโดดหยองๆอยู่ครับ มันมาหากินอยู่นี่นะครับมันคึมเนาะมันก็สิลงทีบแน่ตัวครับ มันคึมนะครับพ่อแม่น้อง ครับรางที่สามที่สี่ผม ซื่อๆคือเก่าครับ มันออกมาหากินนะครับพ่อแม่น้อง เดี๋ยวจะมันหมุนควกๆเข้าไป ห้างเทื่อก็อย่าไปว่าแต่หนูนะครับเด้อหมุนควกๆนะครับงูครับพ่อแม่น้อง บางเทื่อน่ะงูนำเด้อครับเด้อฝากฝากพ่อแม่น้องนำเด้อ การไปใส่ก็ได้ อืมบอกอีหลีครับพ่อแม่น้อง หนูตัวเดียวอีหลีเด้นี่ ลักษณะนี้หนูตัวเดียวครับนี่ เบิ่งทางมันผมใส่ไปทางมันนี่ก็ยังบ่มาถืออยู่ นี่ทางที่สอง อู้ เฮ้ยน้อง ออกมาอยู่ครับหลังนี่ซนซนครับ ซนนะครับพ่อแม่น้อง พวงพับเลยครับนี่ โอ้เป็นจังซี่นี่ครับ อู้เสียดายดิ มันถือกเลยครับนี่พวกนี้ขี่มันครับพ่อแม่น้อง นะครับขี่มันครับ นี่ครับก้อนโคลนี่ อู้มันถือกแล้วมันหลุดแล้วมาครับนี่ ที่ก็บ่น่าบ่น่าสิหลุดดอกครับผมว่า โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตหาบ่วงไว้ก่อนนะครับเด้อ โอ้เสียดายแล้วครับเนาะพ่อแม่น้องถ้าลุ้นน้ำกันมื้อเช้าก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิไปเลาะเบิ่งหม่อง มันจะออกมาบางอย่างก็ครับจังหน่อย ครับผมหางบ่วงใหม่ก็ได้ครับพ่อแม่น้องขออนุญาตเด้อ ครับพ่อแม่น้อง มาขุดนี่ครับ ไม่ใหม่เลยครับพ่อแม่น้องนี่ ผมใส่ไว้เทิงนี่รูดครับพ่อแม่น้อง เสียดายครับ โอ้ย รูดแบบนี้เสร็จบ่ใหญ่ก็น้อยนะครับ แต่ว่าผมว่ารุ่นกลางๆเกือบใหญ่ใหญ่พุ่นล่ะเพราะว่า โอ้ยเสียดายครับพี่น้อง ขออนุญาตตั้งบ่วงมันก็เด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง ผมพยายามแล้วมองกันที่ว่ามันออกมาเนี่ยครับมองป้านี่ ยามนะครับบ่ถือครับบ่ออกมานะครับเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็บ่ได้จักตัวนะครับบ่วง ร้อยห้าสิบพุ่นละครับบ่วงร้อยหกสิบพุ่นละ ก็บ่ถือนะครับค่ำคืนนี้เฮา อาจสิถึงยามเช้าก็ได้นะครับพ่อแม่น้องเนาะ เฮาก็จังมาถ่าเบิ่งถ่ารุ่นน้ำกันครับยามเช้าเนาะครับเนาะ สำหรับคืนนี้เฮาก็ราตรีสวัสดิ์คือเก่าแล้วครับพ่อแม่น้อง ไปครับไปไปหารับหานอนเนาะครับเนาะพ่อแม่น้องเนาะสวัสดีครับ อ่าพ่อแม่น้องสวัสดียามเช้าครับ โอ้อากาศเย็นจังหน่อยอยู่ครับ ครับพ่อแม่น้องมาลุ้นมาเบิ่งกันครับ หลังแรกเขาโอ้หมาละวุ่นเลยครับบางอย่างนี่ โอ้ซนอยู่ครับนึกว่าหมานั่นก็บ่จัก นี่ครับ ซนอยู่ครับ จักว่าหมาอันนั้นก็บ่จักครับบางอย่างนี่หมามันมากวนไหมครับหาหกตัวผม โอ้หลังนี่บ่ซน ขออนุญาตครับ หลังนี่เป็นจังไดเนาะโอ้ซนอยู่ครับพ่อพี่น้องนี่ ครับซนเลยโอ้ซนอย่างแรง โอ้มันเข่าหูมันแล้วครับมันซนเข่าหูมัน มาครับไปโอ้เป็นเนี้ย จังไดก็ได้ถ้ารุ่นถ้าซนกันนะครับพ่อพี่น้อง มาปะ ยังล่ะเค้กเค้ก เค้กเค้กคักๆโอ้นี่เกือบลืมบวงครับ โอ้มันบ่มาทางพี่ครับเนี่ย ซนอยู่ครับสองหลัง แต่บ่เห็นตัวนะครับเนาะ ครับปะรุ่นไปเบิ่งนกกัน ทางไหนเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ เอาไปเนาะ เบิ่งครับมันลงมาขุดใหม่ๆแล้วครับนี่ โอ้ มีสิทธิ์บ่เนาะครับเนาะบัดนี้ป้าไปรุ่นเบิ่ง จะคือบ่ สามหลังหม่องเดียวเลยเด้นี่ครับ โอ้ยซนบ่เนาะ โอ้บ่ซนจักหลังครับพี่น้อง สามหลังเลยหม่องเดียวนี่ อึ๊บ ใส่มาบ่ฮอดบ่เนาะครับหรือจังได ครับปะเอา รุ่นต่อไป โอ้ ขี้ลายขนาดเลย โอ้ซนอยู่หลังหนึงครับพี่น้อง ครับหลังนี่ซนอยู่นี่ เดี๋ยวบ่ถือเด้อครับเด้อ ครับ โอ้เสียดายนะครับปะเอาไปน้องไม้นี่เฮากะ ซากกลางครับ เงียบกริบเลยครับพี่น้องปะ เฮาก็จะไปรุ่นพุละมงป้ายพุ่นครับ ครับปะ ครับพี่น้อง รุ่นเบิ่งครับ อุ้ยโอ้ย เป็นหวัดครับยังบ่เซาอยู่ครับเป็นหวัดกะ สองสามอาทิตย์แล้ว ใส่ละบวงเฮา ไม้อันนี้ข้างให้หน้าครับนี่ <coughs> หูว่าสิมีโตบ่ครับ ว่าสิถือบ่โตน่ะมีอยู่ครับพี่น้อง กู้บวงหมดบ่น้อบาดนี้ นี่ครับหลังนึง บ่สนเลยครับ ใช่ล่ะหลังที่สอง ครับบ่สนเลยครับพี่น้อง ครับปะ เกือบสองร้อยนะครับบวงนี่เด้อ ครับหลังที่สาม โอ้บ่สนเลยครับบ่แล่นมาเลย แต่ว่าหาเคลียร์อยู่นี่ ออกมาเคลียร์อยู่ครับนี่ แต่ว่าบ่ถือครับพี่น้อง หลังที่สี่ครับโอ้มีจริงๆครับพี่น้องนะ บ่สนเลย ตัวพี่ออกมาเคลียร์อยู่ครับ <coughs> ใช่ล่ะโอ้นี่ ที่ห้า โอ้ ใช่ล่ะ หลังที่หกครับซื่อๆครับพี่น้อง ครับปะ พี่น้องมาห่อนไม้นี่นะครับ จะพูดว่าถือบ่เนาะครับเนาะมาลุ้นเบิ่งเมื่อคืนนี่ซนอยู่ครับ ซนแต่ว่าบ่ถือเนาะครับ นี่มิดจีรีครับหลังแรกเขา หลังที่สอง มิดอิมซิมครับ เบิ่งหลังนี้ด้วยครับ โอ้ซนบวงคือซนปีนไปสิครับอันนี้พ่อแม่น้องเบิ่งน้ำกันดู นะครับ ซนปีนขึ้นมาเทิงไปครับ ผมจะดึงออกมาให้เบิ่ง นี่ นี่ครับซนปีนขึ้นมาผีไหม พี่ขึ้นมาเทิงผี โอ้ยตาย เบิ่งหลังนี้กันครับ โอ้หลังนี้จะขาดแท้นี่โอ้ขาดอีหลีครับพ่อแม่น้อง ขาดครับหลังนี้พ่อแม่น้องขนาด ถืออยู่ครับแต่ว่าขาดนี่ครับปลายเอ็นมันปลายลวดมัน โอ้เป็นจังซี่ นี่ครับ ขาดแท้ ขาด โอ้เสียดายครับพี่น้อง มันตกใจนกมาหรือมาครับนกมานี่ว่าหัน นี่ครับ โอ้เสียดายครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเก็บข้างในนะครับเนาะ โอ้ยพันไหวว่าสันหนึ่งเลยครับพันว่าสันหนึ่ง แต่นกมันมาลง กัดนั่นมันมาหากัดปลานะครับมาหากินปลา แล้วสิตื่นนก เลยดิ้นขาดไปนะครับเนาะ ครับลูกเบิ่งกัน เอ้ย สวยแท้ครับนี่พ่อเนาะ พลาดเลยนี่ถือว่าพลาดแล้ว อึ๊บ คืนอยู่นี่ก็ ถือบ่เต็มที่บ่ได้เลยนะมันก็บ่ทราบสาเหตุ แต่บ่ติดเด้อครับ นี่ บ่มาเลยตั้งแต่มันถือลาบแล้ว หลังนี้ก็บ่มา ครับไปรุ่นกันอีกเหลือสองหลัง สองหลังก็คือสิบ่ถือกับมัน มันถือมันห้องนะครับ โอ้ซนอยู่ครับหลังนี้ก็ซน นี่ครับ บวงหย่อเบิดครับพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดมาให้เห็นตั้ง มาให้ตัดสินใจยากอีกแล้ว อย่านะครับเด้อ เดี๋ยวล่ะ บ่วงเฮา โอ้ยบ่วงตัวนี้ก็ ครับหลังสุดท้ายแล้วบ่มาเลยนี่ โอ้ขาดครับพี่น้องขาดหลังหนึ่งครับ ต้นอยู่ครับต้นสองหลัง ขาดหลังหนึ่ง ตัวน้อยจักตัวใหญ่โอ้ย เสียดายครับ บ่ตายอยู่นี่บ่เนาะ นี่คืออิ่วเข่าคักอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับมาขุดใหม่ หูใหม่ขึ้นมา โอ้ยเสียดายครับพี่น้องไป ไปเบิ้งพุ่นละข้างหน้าพุ่นละครับมองไปส่งลูกแรกพุ่นละ ช่วงสามสี่ห้าหลังหกหลังนะครับพี่หันปะครับปะ หาหมานะครับเนาะ ครับพี่น้อง ภาพคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้ฮะหมู ขออนุญาตนะครับเด้อ โอ้ ครับพี่น้อง นี่ครับบ่วงบ่วงผมเก็บแล้ว ยังฟังนั่นครับพี่น้องไปกลับกลับหลังหนึ่งครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเด้อ ใช่ละครับเฮาคือบ่เห็น ครับหลังหนึ่งครับอยู่นี่ผมใช้โอ้นี่ดิลั่นแล้วครับโอ้โหโอ้ยอย่างนี้ครับพ่อพี่น้อง โอ้จูกูดครับพ่อพี่น้อง โอ้ตัวมันไงนะครับนี่ บ่น้อยนะครับเด้อโอ้เดี๋ยวผมอนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตนั่นเอาไม้เบิ่งกันครับ โอ้ย พ่อพี่น้องนี่หนูนี่หยังครับนี่ ไงก็แขนผมครับ โอ้ยบวงบ่ถือครับนี่ โอ้สงสัยถือแต่เมื่อคืนเนี่ยครับ ขออนุญาตนะครับเด้อพ่อพี่น้อง ผมขออนุญาตปลดเสื้อก่อน ครับ ครับขออนุญาตปลดเชือกกันเด้อ เชือกก็จักอยู่ใส่ละ น่าจะเป็นตัวเมียแหละ โอ้ย หนึ่งแต้มครับโอ้ยบวงมาถือครับไอ้น้อง มันส้นบวงผมสมือเลยครับนี่ลั่นสมือกลับกะ เอาครับมาแล้วครับไอ้น้อง โอ้เกือบโลแล้วครับไอ้น้องนี่
ฟันยังเรือ ตัวหนึ่งจ้ะ
อ๋อ ตัวตบนะ <coughs> ผมพยายามมันนี้ครับล้างหนึ่งบวง เออ <coughs> หลังหนึ่งครับอยู่ดิ โอ้ โหยังล่ะงูบ่ ผมยันยานในเค้กๆนี่มันบ่แม่นหนูครับหนู บ่ถือครับไป น้องเฮาก็เช้านี้กะ ไอ้แต้มหนึงครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศครึ้มสีเดียวเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ผมจะได้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ฝนตกครับอากาศฝนตกครับพี่น้อง
มามามาสายแล้วลูกไปเรียน